จำหน่าย coin ในเกมฟีฟ่าในทุกระบบติดต่อได้ที่เพจซิซ่าฟีฟ่า coin ใครให้มันใช้ชื่อนี้วะ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up add ไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงเนี่ย กล่องขาวพรีเมียม top 30 top 30 top 50บวก2หรือบวก5อันนี้น่าจะนานแล้วนะ มาใหม่เหรอ กล่องสุ่ม New World Legend โอ้โห ของดีนะเนี่ย อันนี้เหรอ เอ้า มึงบอก4อย่างแต่ของดีนี่ที่โชว์นี่ แต่มันมีแบบ top 100อันเนี้ยน่าจะออกบ่อยครับ แล้วก็ top 100ปี 06U ธรรมดาเนี่ย ไม่มีบวกอะไรเลยเนี่ย กับ top 30 10 World เนี่ย แล้วก็การ์ด 7M แล้วพวกเนี้ย อันนี้แหละ คือที่มันจะได้ครับ ไออันเนี้ย <laughs> จะไปหวังมาก อะไรต่อ อันนี้ใช่ไหม 35,000 ต้องดูว่าคนเปิดมันได้ พวก Legend ออกบ่อยขนาดไหนครับ อันนี้ต้องไปลุ้นอีกอะก็ที่ผมเล็งไว้ อันนี้แหละ ก็ได้อะไรบ้างวะ2ชิ้น เอาไงดีวะ ซื้อรวดเดียวแล้วไปเปิด ผมว่าทีละอันไหม มันจะได้รู้ว่าแต่ละ step เนี่ย แม่งดีขนาดไหนครับ ไม่ต้องพูดมากแล้ว step แรก step แรกเป็นยังไง อ้าว ผิดหน้า โอ้โห top 100เลยเหรอวะ รีบๆเปิดให้มันไปถึง step 4เถอะ ถ้าเกิด top 100เนี่ย15 ล้านมิลลาลาสรีบๆไปให้มันถึง step 4เถอะแม่งแจกที่แจก top 100 7 ล้าน 8 7 ล้าน 8ไป โอเคครับ ผ่านไป step แรก step 2มันได้ไข่มั่งมันได้อะไรบ้างผมไม่ได้ดูเลยเนี่ย มีตรงมีตังไหม4ใบไอ้ top 100เนี่ย รีบๆเลยดีกว่า11เว้ย บวก4ด้วยโอ้ยรีบๆเถอะ27เว้ย21กูเหนื่อยจริง นี่ด้วยเหรอ นี่ด้วยเหรอ 21มันออกแต่ประมาณ20อะ เพราะมันจะได้ประมาณแบบบวก2บวก3อะไรอย่างเงี้ย อะไรก่อนดีไทยแล้วกันบวกแค่2 10กวิน มา top 10รวมปีมั่วๆมา เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันให้มาหรือเปล่า น่าจะแหละ อุ้ย ตกใจไปโผล่มา160วิลล่า13ตอนนี้เอาเวสโอ้ตกใจเลยวิลล่า โรนโดเอาเวส 100M มาแล้วว่ะ50 ล้านโอ้ยังดีเปิดมาเมื่อกี้40 ล้าน ว่าแต่50 ล้านนี่มันได้ใครวะ ใบเดียวเลยเหรอ ใบเดียวเพียวๆเลยเหรอ50 ล้านกูนี่ นักเตะปี 06U10 World Cup EC จาก30 คน ก็รวมเป็นประมาณ90ก็เปิดท็อป90โอเคบวก2ถึงบวก5ครับ ไป 18ก็ประมาณนี้แหละการ์ดพวกเนี้ย มันต้องพีกว่านี้ อันนี้มันต้องพีกอะบวก8บวก5ถึงบวก8จะมีสักกี่คนที่ได้บวก8ถามหน่อย อันนี้ก็โบเบสกับไทยเลเจนด์ จะมีสักกี่คนที่ได้บวก8อะ ใครแพงไอ เมสซี่เจใช่ไหม เมสซี่เจบวกสัก7ก็เอาเลยเว้ย มา3 2 1ไป85บวก5นี่แหละ มันต้องเกินแบบ5 6 700 M อ่ะ ขอเป็น World Best ตัวท็อปแล้วกัน ตำนานไทยน่าจะถูกนะ ขอเป็นพวก อิบาโดอะไรอย่างเงี้ย จบไปใบเดียว 3 2 1จะ กูเติม แล้วกูต้องมาลุ้น แล้วกูต้องมาเจ๊งโชย หงุดหงิดชิบหาย บาย